ก็มาดูเซ่ ก็มาดูดิ วู้ฮู้ เย้เย้
คือมามีก็อยากจะให้หนูบอกหน่อยว่าเวลาที่หนูไปออกรายการทีวีกับมามีอ่ะหนูรู้สึกไงมั่ง
คือว่าทุกคนครับ ทุกครั้งที่ผมออกไปทีวีนะครับ ผมรู้สึกว่า จะมีข้อบกพร่องเปล่าเผื่อเราทำผิดอะไรอย่างเงี้ยทำผิดอะไรอย่างเช่น
กังวลเงี้ยเหรอ
กังวลแบบว่าเฮ้ยเราทำผิดสเต็ปอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
อ๋อ
แล้วก็แบบตื่นเต้นมากหัวใจตึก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 อย่างเงี้ยครับ
<laughs> ถึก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 
แล้วก็ เวลามีคนถามผมใช่ไหมผมหรือว่า ไม่มีอะไรทำแต่ว่าต้องอยู่ในนั้นอะอยู่ในรายการอะ ผมก็จะไม่รู้ว่าจะต้องทำไงผมก็ต้องปรับสถานะให้เข้ากับสถานการณ์เวลาแบบ อย่างเช่นก่อนที่จะมีงานแต่งงานที่วันแม่
วันแม่
วันแม่จำได้ปะ
ได้ครับ
เรื่องราวความเป็นคุณแม่คุณลูกของพี่มิเกลกับน้องทาเนีย
ได้ครับได้ครับ
วันนี้วันแม่ทาเนียครับเรามีอะไรพิเศษพิเศษให้คุณแม่ไหมมีไหม
ให้คุณแม่ยัง
มีครับ
ทาเนียทำอะไรครับ
ให้อะไรครับ
การ์ดวันแม่ครับ
โอ้มีการ์ดวันแม่ให้คุณแม่ด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ขอ
นี่
ให้ทีมงานดูนะคะใช่อันนี้ไหม
ครับ
นี่ใช่ไหมนี่การ์ดนี้ นี่ ให้ทาเนียอ่านดีไหม โอ้
จะบูดไหมเขียนไป
แต่ถามก่อนนะว่า
หลายวันแล้วจะบูดไหม
ตอนที่ทำนะคะตอนที่ทำการ์ดใบนี้ทาเนียเรารู้สึกยังไงเราคิดอะไรอยู่คะ
คือว่าก็อยากให้แม่ทุกคนแบบ ไม่ทิ้งแม่ครับ
ไม่ทิ้งลูกดิ
อืม
ไม่ทิ้งแม่ไม่ทิ้งลูกเนาะ
ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้งแม่ไม่ทิ้งลูก
ไม่ทิ้งลูก
งั้น
ไม่ทิ้งกัน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตอ่านได้ไหมคะพี่ปุ้มขออนุญาตอ่านนะคะนี่ ความในใจของผมนะคะทุกคนก็มีแม่เป็นของตนเองสำหรับคนอื่นที่ไม่มีแม่จะโศกเศร้าเมื่อตนเองโตขึ้นมาจะรู้ว่าคนที่เลี้ยงเราไม่ใช่แม่ของตนเองเพราะอย่างนั้นขอให้แม่ทุกคนไม่ทิ้งลูก แล้วก็มีแต่งเพลงด้วยนะคะเพลงความรักของแม่นี่คือเนื้อเพลงที่ผมทำเอง ที่ผมทำ2เองพี่มิเกลคะช่วยอธิบายด้วยนะคะอย่างนี้คือช้าคือเส้นขีดนะคะ
ใช่ครับ
3วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติเราต้องให้ความตอบแทนแล้วก็มีตัวโน้ตนะคะแล้วก็3วิ
เว้นไว้3 วิ
เนี่ยจินตนาการของน้องเว้นไว้3วิแม่เป็นคนที่ทำให้กำเนิดเรามาแล้วก็มีปยานน้อยแล้วก็หมดกระดาษพอดีแล้วก็เขียนว่าผมขอโทษที่ทำได้เท่านี้
ทางนี้
คือหมายความว่าอะไรครับทาเนีย
คือว่า ผมทำเพลงแบบน้อยครับ
มัน
ทำเพลง
โอ
ไม่เยอะ
แบบน้อย
้
อ๋อ
ทาเนียครับมันมีทำนองไหมครับลูกไอ้จุด3 วินั่นคือโซโล่ใช่ไหม
นี่ ลองได้ไหม แต่งมาร้องได้ไหมคะ
คือดนตรีเพลงครับไม่มีบทพูด
เป็นดนตรี
อ๋อเป็นดนตรีเพลง
โอ้นี่แล้วนี่ตอนพูดอยู่นี่ทำไมน้ำตาซึ้งๆแดงๆอะไรเนี่ยทาเนียเอาอย่างนี้วันนี้มารายการแล้วทาเนียทำการ์ดให้แม่แล้วแล้วตอนเรามอบให้คุณแม่เนี่ยเป็นยังไงตื่นเต้นไหมความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับอยากให้
ให้แม่อ่าน
แม่ อ่านมา
โอ้อยากให้แม่อ่านมากแล้วตอนแม่อ่านเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกแบบ แม่จะรู้สึกยังไง
เออ
แล้วแม่รู้สึกยังไงอ่ะเห็นหน้าคุณแม่ไหมตอนคุณแม่อ่านการ์ด
ก็แบบ ครับ
กับอะไรครับกับอะไรนะครับ
เขาบอกว่าคือความหมายของเขาคือไม่ต้องการให้แม่ทิ้งลูกอันนี้คือ point ของเขาเพราะว่า
อืม อืม
เขาแสดงความรู้สึกของเด็กอะ
ค่ะ
ว่าเด็กจะเป็นยังไงเมื่อไม่มีแม่
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่แบบเทิดทูนเราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันเป็นความรู้สึกของเขาที่เขาเห็นว่าเป็นความรู้สึกของหัวใจน้อยๆว่าถ้าไม่มีแม่แล้วจะเป็นยังไง
เนาะ
แล้วเขาส่งต่อ
แล้วซึ่ง ตอนที่เขามอบให้พี่สุกัญญาแล้วก็รอให้อ่านเขารอ feedback แล้ว feedback ของพี่เป็นไงคะ
เขาจะถามว่ามามิอ่านดียังอ่ะอ่านก่อนดิ
เออเออ อืมอืม
เราก็ไม่ยอมอ่านเพราะว่าเราจะไปอ่านของเราเอง
อืม
แต่เวลาที่เขายื่นให้อะไรก็แล้วแต่เราจะถือว่าเป็นของขวัญสำหรับเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่ามันจะเป็นบวกหรือลบ
อืมน้องทาเนียเขามีการ์ดหรือมีโน้ตอะไรอย่างเงี้ยให้บ่อยๆทุกปีเลยเหรอคะ
ทุกปี มีเมื่อกี้จะเห็นในภาพมันจะมีวางอยู่ที่โต๊ะเห็นไหมโต๊ะอาหาร
ค่ะนี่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 ใช่ไหมคะ
รักแม่
เขาก็จะเขียนรักแม่ไว้อย่างนี้
โอ้
แล้วก็จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะเทศกาลวันแม่เขาจะทำวันไหนเขาอยากทำเขาก็ทำ
สวีทจังเลยอ่ะน่ารั
อืม
เขาน่ารัก
อืม
ก
ครับเขาหวาน
อืม
ค่ะ
หวานกว่าแม่เยอะ
อืม
หวานเพราะน้ำตาล
นี่หวานกว่าน้ำตาล
นี่หวานน้ำตาล ถ้าอย่าหวานมากเดี๋ยวต้องฉีดอินซูลินที่ขา
เออ นะ
เฮ้ย
ขออนุญาตคิดถึงพี่สาวไหมคะ
คิดถึงครับ
อืมอยากเจอไหมอยากเจออยากบอกอะไรไหมคะ
ก็ ถ้าเกิดว่าได้เจอพี่สาวเนี่ย ก็ขอให้พี่สาวสุขภาพแข็งแรงดีเมื่อตอนที่ผมได้เห็นพี่สาวครับ
โอ
บูน่ารัก้อ่ะ
ย
มาปัญญาเกิด
คะวันแรกที่น้าจอมเนี่ยต้องเข้ามาบ้านแล้วเจอทาเนียน้าจอมเตรียมตัวยังไง
ค่ะ
มีไหม
ทำยังไง
บอกหน่อยบอกน้องยังไง
จริงๆที่บ้านของมิเกลจะเป็นอะไรที่คุยกันแบบเปิดเผยอะค่ะ
ค่ะ
จะใช้วิธีการคุยตรงๆแล้วก็ขออนุญาตท่านเนี่ยครับน้าจอมขออนุญาตเข้ามาอยู่ในครอบครัวแล้วให้น้าจอมอยู่ด้วยนะ
อืม อืม
อันนี้คือสิ่งแรกที่นั่งคุยกันนะคะ
อืม
จริงๆในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่มีปัญหาแล้วก็ต้อง move ตัวเองเข้ามาแต่ก็ต้องทำการคุยกันก่อนแล้วก็ขออนุญาตเขาก่อนว่าเขาโอเคไหมเขาอนุญาตไหมแค่นี้เองแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันปกติไม่มีการที่จะไป
อืม
ทำสนิทหรือว่าทำให้เขารักด้วยอย่างอื่นก็คือใช้ความรู้สึกทั้งหมด
ค่ะ
อยู่ด้วยกันทุกวันแล้วก็แต่ท่านเนี่ยเป็นเด็กที่อ่อนโยนมากๆค่ะเขาเป็นคนที่สงสาร
อืม
เป็นคนที่แบบเหมือนแค่ความรู้สึกของคนในบ้าน
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกครับ
อืม
<laughs> ไม่ได้พูดว่านี่พูดจริงๆ ใช่ป่ะนะจอมบอกขออนุญาตนะครับทาเนีย
ใช่ไหมใช่ไหม
แล้วตอนที่วันที่น้าจอมมาขออนุญาตทาเนียแล้วนะทาเนียบอกน้าจอมไปว่าไง
ก็แบบ เดี๋ยวนะ
นานแล้ว
นานแล้วคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อน แล้วเป็นยังไงบ้างคะมีนะจอมาอยู่ด้วย
ก็รู้สึกแบบ ครอบครัว มากขึ้นกว่าเดิม
อบอุ่นเนาะ
บอก มามีเรื่องจะคุยด้วยนะวันนี้ขอคุยบนโต๊ะอาหารหน่อยส่วนใหญ่เหมือนอัศวินโต๊ะกลมคุยบนโต๊ะอาหาร แล้วบอกว่าเดี๋ยวน้าจอมกับมามีจะเปลี่ยนสถานะเป็นคู่กันแล้วนะ เราจะเดี๋ยวพอหนูโตขึ้นไปปุ๊บหนูก็ไปอยู่กับเพื่อนไปมีชีวิตของหนูเนาะตอนนั้นมามีก็จะต้องอยู่คนเดียว ดังนั้นเนี่ยน้าจอมกับมามีจะอยู่ด้วยกันถึงจนแก่ จนตายกันไปเลย หนูโอเคไหมเขาบอกโอเค
นี่
เยี่ยมเอายกนิ้วด้วย
ตับซับเลย
เขาบอกดีเหมือนกันเวลามามีล้มจะได้มีคนคอยอุ้ม
เยี่ยมเลย
วันนี้ได้น้องมาเป็นส่วนหนึ่งในงานด้วยถือแหวนมาความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็รู้สึกแบบ ตื่นเต้นมากเลยครับก็แบบ อยากจะรู้ว่าเฮ้ย ถ้าเกิดว่าหม่ามีกับ น้าจอมหยิบแล้วเราควรจะทำไงผมก็แบบ มองกล้องแล้วก็ยิ้ม แค่นั้นครับ
ดีใจแทน
ดีใจครับ
เขาตื่น
มามีบอกหรือว่าบอกเรายังไงบ้างคะว่าเดี๋ยววันนี้จะมีข่าวดี
มามีบอกว่าไงบ้างนะ
บอกว่าไงบ้างคะ
ว่า
แค่บอกว่าอย่าตื่นเต้นทุกอย่างเป็นปกติแล้วก็เดี๋ยวเราทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมเพียงแต่วันนี้เราทำบันทึกกันไว้ว่าเราได้สร้างสิ่งนี้ไว้เป็นข้อ พันธสัญญา
เลอเบียได้มาที่เวทีของเพลงเมื่อ10 ปีที่แล้วตอนนั้นเขาอายุ2 ขวบ แต่วันนี้พาคนเล็กมาด้วย ปีนี้เท่าไหร่แล้ว12แล้วค่ะมีอะไรบอกไหมกับคนที่เป็นแฟนของมามี
ต้องบอกกับทุกๆคนนะครับว่า รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มา ก็ขอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณแฟนๆที่ดูแลแม่ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากแล้วคิดว่าเราจะได้เจอกันอีกถ้ามิเกลยังไม่ตายขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ก็มาดูซิ ก็มาดูดิ วู้ฮู้ เย่เย่.